แห้งอะไรบอก เริ่มไปแสดงแบบกินกัน
ใช่ก่ออันนั้นถ้วยข่อยวะ
ไปเลย
นี่บ่เออนี่แหละนี่แหละ
แต่ว่า
แลน
จักโดด
ไป
แต่ว่า
พลังงาน
ไปอีกหน่อย
แต่ว่าสีผ้าเรียนเป็นหนึ่งหอดบ้านนาในนะนั่นเรียนกลับ
เอาบ่ผัก
โอ้ยน่ารักจังเลยแล่น
เอาบัตรเอาบ่ผัก
สบายดี ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อเห็นบ่
สบายดีเด้อพี่น้อง
มาพี่น้องบรรยากาศยามแรงๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ ได้หมูกระทะ มากิน
เด้อพี่น้อง ข้าวแดงน้ำกัน
โอ้ thank you
กินหลายได้ตกน้ำนะ
กินคิวโฟต้มน้ำเลยเนาะ
กินโผตกน้ำได้หัน
ใช้ว่าเจียวตัวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขยายบอลย่างมากนี่บ่
โอ้เจ้าตัวน่ะเอามาให้น้อยในซุป
กินอยู่ซาลา
แบ่งกัน
เฮาคือเก่า ตอนนี้ติด ติดไฟอันนั้นสีเหลืองพี่น้องเลย
ดีเดี๋ยวคือบ่กินไง
แน่นอนเขาจะอย่างไรก่อนเขาจะกินมาเบียร์
เดี๋ยวคือไปใส่หมูแก้ว
นะ
ตีไปด้วยเมื่อด้วยไปด้วย
ลงอยู่
ไปอยาก
เจ้าบริปรุงเจ้าแบบหา
ได้จักหน่อยถ้าเบ้าใครให้เด้ออดเอากันเด้อลูกเด้อ
เจ้า
ถ้าเราเบ้าใครให้ก็ได้กิน
ขีบหมูมาไหมอัน ขีบหมูใส่ไหมครับ
มื้อนี้พี่น้องอันนั้น
เบ้าก่อน
หาก็ได้มาถ่ายคลิป
จักมือแล้วบ่ได้ลงคลิป
สาม
สามบ่อาจจะคือหู
ว่านบ่ได้ลง
ว่านี่สองสามมื้อมัน
บ่ได้ลง
ไปเด่นคอนเสิร์ตไปเบิ่งคอนเสิร์ตพี่น้องเอ้ย
ดีนั่งใช้พื้นที่ก็ได้
ไปเบิ่งคอนเสิร์ตอยู่อันนั้น <laughs> อยู่เซ่สองมื้ออ่าก็เลยมาบ้านแล้วก็
อืมเพิ่ง
พัฒนาล่าวจางไปน้อยไปดินคอนเสิร์ต
<laughs> ไปเบิ่งคอนเสิร์ตเออ
กินหนูกิน
หาก็มาบ้านพี่น้อง
รถสีใช้ไปไม่นั่งอยู่ผิดเนี่ย
มาบ้านนะครับ มื้อวันที่ยี่สิบหกเนาะมื้อวานนี้เนาะเฮาพามาไปหาหมอแม่นบ่
อืมบ้านนี้ก็บ่นี้เออ
บ้านนี้กับมื้อนี้
มื้อนี้
พอดี
สามพ่วงคางไปพี่น้อง
จะถ่ายคลิปอยู่บ่
ถ่าย
ถ่ายคลิปอยู่นะ
วัดแขวคอยสิฮักคอยกัดแขวไป
กินซะเองจนหอดซิ
หัวเข่าดันไม่พร้อมแขน ปวดสาดปวดแขนนะ
เพื่อสิฮอด
โอ้ย
ปวดนี่แหละ
ไปน้ำคางเดียวเนาะรถสลิงมันลูกปืนกระแตกบัดนี้
แม่น
ลูกปืนล่อกระแตกบัดนี้ที่เข้าได้คางทางอยู่ที่เก่งไหมจริง
เข้ามาติ
ดีแล้ว
ใกล้
ๆเออแหละ ปล่อยมือเดียวบ่ได้เลยต้องสองมือเด้ไม่ใช่เราซีกสั้นเนี่ย
แต่ว่าเก่งผลแล้ว
กัดแขวไปเลย
ๆบ้านนี่
ปวดแขนเราใช่ไหม
พาอินดี้เข้าไปก็ขี่รถไอดอนไป บาสิถ่ายคลิปดอกบ่มีแห้งสับ สิถ่ายคลิปก็ เห็นมามันเป็นแนวนั้น
ป่วย
ขนาดใกล้ๆเนาะยังบ่ได้สูเข้าไป
มัน
มันป่วยคนก็ป่วยนะ
ต้องมอเมืองก็จะบ่ปวดเนาะ
เห็นบาดมันพี่น้องเอ้ยมึงบ้านนี่โอ้
มันเป็นจังไงวะ
แผลมันดุดเบิดนะนะ
ที่แม่เราคอย
ต้องเข้าไปยิบใหม่จังซั่นแหละ
มื้อนี้ก็เป็นห่วงอีกขั้นตอนก็คือย้านมันช้ำใน
แพ้มา
อยู่อยู่สะพายเขาเจ้าอันนั้นเขา
เป็นจังไงเจอมาอย่างจำไหน
แผลมันอันนี้เด้บ่ทันได้แห้งดี
อยู่สุสาอันนี้
เนาะมันก็
ขี่รถ
มันเหงานำขี่รถ
เอาไปเอาไป
แล้วมันย่างไปย่าง
บอกเลยว่ามันเหงาในขี่รถ เพื่อสิฮอดซีมื้อนี้หั่น
ไม่รู้ว่าจะสิเอา
แล้วก็ซาเล้งมันยึกยึกยึก
มันบ่
ซาเล้งไว้ท่านี้หั่น
มันบ่คือรถจักรบ่คือรถใหญ่เลยเนาะ
เออบ่คือนั่งในเบาะคือคันเฮานั่งในเบาะรถใหญ่มันก็นิ่มคันเฮานั่งรถจักรมันก็เฮาอูบมันอยู่จังซี่เด้มันบ่ได้ติงไปไสมันก็ฮอดพู้นโลดมันก็ไคแน่มันมีซาเล้ง
หมาพ่อแม่ลูกไปนำกันซาเล้ง
เอามาไปมันบ่มีเวลาไปซื้อนั่นซื้อนี่ดอก
จอดซื้อปิ้งไก่เขาให้แกงสองถุงเขาอีตน
เขาอีตนมาคืออยู่ตนคนผู้ใดเอาให้แกง
ร้านข้างร้านข้างไอ้โค้งอะนะที่ขายปิ้งไก่อะนะ
เอา
ข้างๆกันธนาคารน่ะนะ
แล้วก็พอแล้วก็ค่อย
ขอก็ว่า
เดี๋ยวเบิ่ง
ไปไต่โชคสิไปไต่
ไต่ตนเนาะ
แล้วก็แกงให้ข่อยสองอัน
ไอ้สองถุงแกงมันแกงบูด
เออ
แกงบูจับ สมองจังไหน
บ่มันบ่ได้บูดมันอยากโอแน่เพราะว่า
มันอยากโอโอเนี่ยนะมันจะเศร้าแกงเขามัดใส่ถุงไว้นะ
แบบว่าเป็นลาบเป็ดนะก็กินได้กินได้หั่นแหละ
โอ้ว่ะแสดงว่าเพิ่น
จนจนเอาไข่เนาะ
เอาไว้ต้นอยู่พี่น้อง
ไปแบบอาหารอีหลีเด้อมื้อนี้ฮะไปแบบอีไตอีตวนอีหลีเด้อมื้อนี้ฮะไป
ดีหั่นแหละ
เออ
ข่อยก็คิดสภาพอยู่ขี่รถอะไรไปตามหอ
ว่าอยู่เอามันไปตากแดด
แต่อีปานนี่เอาจ่องไปนํอยู่บ่
ปาน บ่ได้เอาไปพระแพร่พื้นเดียว
อันนี้ป้านค่ะว่าเป็นได้ดอกเพราะว่าเขาเอาไปมันปกผ้าแพร่เด้ผ้าแพร่คลุมแล้วมันก็นอนโดด
ผ้าแพร่พื้นเดียว
อืม
มันบ่ได้ตากแดด
คนก็มาเห็นดีเนาะ
เออมีแต่
ว่าแม่นของเล่นตีเนาะขี่ซาเล้งไกลๆฮะเนาะ
บ้านเมื่อยที่สุด
ครับเบื้องครัวเนาะ
เออครับเบื้องครัวบ่ท่านี้
ไก่
เพราะว่าโอ้
ยันไว้จังซี่
รถมันนักขังเดียวเลย
รถไปข้างเดียว
ไอ้บ้านคือว่ามานั่งกับไอ้เส้น
นักข้างเดียวไปได้ดึงไว้เข้าดันไว้
ดีแล้วบ่แม่นแบบมีเทศกาลหยัง
รถซาเล้งคันอยากขี่ดีฮะ
ข่อยอยู่ห่างกันคู่มือบ่คือเจ้าหรอกบ่เป็นหยัง
หมายถึงว่าไปนั่ง
เป็นหยัง
ตอนขับรถเห็นบ่
บ่หรือว่านั่งข้างตอนนี้
บ่
อีหยังเขาเจ้าเว้าขับรถ
โอ้
นั่งบ่ได้แล้วนั่ง
ไปต้นมาหั่นเด้ข้ามา
ปานมันนอนเด้
เออ
บัดตกหลุมหัวมันฟาดคอ
เออจะบอก
ได้เนาะ
เจ้าเราหลาก็ไปนะเฮ้ยก็ดูว่าเพิ่นจะไปหอนบ้านไอ้รอนเนี่ยก็ขี่รถใหญ่ไป
ที่แรกมันสิขี่รถใหญ่น่ะมันก็เปลือง มันบ่ได้เปลืองหรอกมันลำบากอันนั้น บ่อยากเอาไปเอ้อไปมื้อนั้นมันก็ขี่ใส่รถ ขี่รถรถไอ้ดอนนั่นก็บ่ได้อันนี้ที่แรกก็ว่าสิไปหั่นแหละมื้อนี้ว่าสิเอารถเราไปล้างเลย
แม่นแหละ
ได้ได้เจ้าได้เอาเบอร์หมอมาอยู่บ่
ก็เลยบ่ได้อันนี้
ข่อยสิเสียค่าครัวให้เขาพร้อมหั้นนะข่อยเขามาล้างอยู่เฮือนพี่ พิเศษเลยหมอบางสิรับจอบค่าเลิกงาน จะเสียจักพัน
มาอยู่ปากเซ่
อืมมาแต่ผุนเลยข่อยไปหาเจ้านี่น้ำมันข่อยเบิดหลายก็เจ้ามาหาข่อยว่าสิข่อยเสียค่าครัวให้พร้อม ค่าเมื่อยเจ้านำมาล้างอยู่พี่โลด
มาแล้วก็รู้สึกว่าแผลมันก็เออพอเบิ่งกว่าเก่าอยู่เนาะ ไปเก็บมาส่วนนี้เฮาก็มาดูแลมันบัดนี้ บ่ให้มันลงดินป้ามันนอนอยู่อันนั้นแล้วก็
เด้
เฮ็ดตามพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์เนาะ
ตายกันตัวนี้นะ
แต่ว่ามันเวลามันฮ้อนเฮาก็เอาแพแพเช็ดมันจังซี่ บ่ให้มันอันนี้
ใส่น้ำอีกเนาะ
เขาบอกว่ามันห่อนให้เอาแพเซ็ตมันบ่
อืมเช็ดโตมัน
เขาจะบ่ได้เอายามาให้ด่างเองบ่
เอามา
เอาแพเช็ด
เขาบ่ได้ให้
เพราะว่าม้ามันขี้ฮ้อนนั่นนะม้าตัวนี้มันอยู่ฮ้อนบ่ได้
เออเนี่ย มันกังวลเนาะตอนเฮาเอาไปเนาะ
เขาย้ายมันเป็นอีก
อืม
เขาเลยอยาก
มันฮ้อน
ห่อนแน่เนาะมันก็กังวลมันก็เห็นไหมแค่
มันก็เป็นถึงเรื่องเหมือนปากเส
มื้อนี้เอื้อยกับพี่อ้ายเพิ่นก็ เอาม้าเขาไปล้างแผลเนาะ ขี่ซาเล้งไปพี่น้องเอ้ยนี่ เพิ่นก็ไปเวียกเลยวันนั้นก็เอ้อ
ไปเวียกเลยแน่พี่น้องเอ้ย
ล่อง พักผ่อนพักสมองได้นอนซะเหมือนนี่ให้เอื้อยแล้วเอาไป
ไปเวียกไปธุระหลายอย่างแน่
แต่ว่ามันลำบากแห้งอีดีมาเลย
อยากนำมัน
กันบ่เศร้าหรอก
มันขามน้ำขามในแล้วก็เพื่อสิไปฮอดก็หลายกิโลสี่สิบกว่า
รอบนี้น่าจะเศร้าอยู่ดอกเบิ่งใส่ผงวิเศษไปละ
แม่นก็เฮ็ดตาม เอฟ ซี แนะนำเนี่ยเนาะเพิ่นก็ว่าให้
เออ
ใส่ผงวิเศษ
ผงวิเศษมันเฮ็ดให้แผลแห้งไวนะ
แพ้แห้ง
แล้วก็บ่ต้องปิดแผลมันพร้อม แต่ว่าเสียแต่มันนอนทับนี่น่ะ แสดงมันบ่เจ็บมันนอนทับ คันคนก็จะสูญแผลก็สิเจ็บ
มัน มันนอนทับมันอันนี้ มันย่านเฮาบายแพ้มัน มันมันบ่อยากให้วน
มันเจ็บเนาะ
แม่น
มันอยากเฮาไปจับไปลายไปอันนี้เนาะ
มันก็ยากที่นอนเนี่ยนี่
เลือดมันมาออกอยู่นี่บันในนี่
แผลมัน
แม่นบ่
แม่นเลือดมันมาออกอยู่นี่เนาะแผลมัน
มันลงอันน่ะ
มันลงไปปุ๊บแล้วมันลุกมันกระโดดลงรถแหมแล้วบัดนี้แผลมันยืดแหม
อืม
แผลมันยืดปุ๊บแล้วว่าท่านี่คือว่าแผลคนหยิบเนาะเวลาที่มันยางมันก็ฉีกออกเลยแล้วเนาะ
ตอนทางอีทหาเฮาผ่าอันนั้นบ่ผ่าเห็ดมันบ่
อ๋อแนะนำ
บ่ซักยาเอา
เฮ็ดมัน
ซักยามัน
ซักยามันก็เป็นอันนี้เด้
มันอันนี้มันบ่ดีต่อ
จุดเริ่มต้นหั่น
มาเป็น
มาบ่น้อยมันเป็นอันนี้พี่น้อง
มันเป็นหยัง มันเป็นมะเร็งดังบ่
บ่หลังมันเป็นแผลเนี่ยมันอัน
โอ้ได้แม่ให้
ก็อยากให้มันเซาเห็นมันทรมานมันหายใจลำบาก
อืม
มันมีมันเป็นก้อนแบบอยู่ในนั่นแหละ
เริ่มเป็นดังมัน
ผ่าเขาไปเลยมันมันเป็นแนวนี้บัดนี้
เอาน้ำ
แห้งหนักกว่าเก่า
อ้าวเขาลงมึงยาเนี่ยนะ
เออเอาไป
ไปฮอดหมอแล้วบอก
บัดนี้ก็เริ่ม
จังได๋ เออไม่ไม่ไม่
ฮะ
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
เริ่มเริ่มสบายใจขึ้นแน่เลยพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็ดี ก็รอเบิ่งอาการมัน แต่ว่ามื้ออื่นหมอก็นัดอีกว่าให้ไป ล้างแผล
ไปดู
ข้อยเห็นเริ่มต้นตอนแรกเจ้าพามันไปรักษาดังเลยมันบอก
แม่น
พอบัดนี้พ่อไปรักษาดังเรียบร้อยปุ๊บเขาเลยว่าเป็นน้ำฉีดยาคุมบ่
แม่น
คันเจ้าอยาคุมหมาคือต้องเทศมัน เจ้าก็ว่า
แม่นเขาจะว่าหมอเพิ่นว่า คันเฮาบ่บ่ผ่าตัด เฮ็ดมันให้มัน ต่อไปมันก็สิเป็นโรคของมดลูกมันนั่นแหละมดลูกมันสิใหญ่
เจ้าก็เลยต่อด้วยการเฮ็ดมันเลย
แม่นพ่อกับแม่แนะนำว่า ต้องได้เฮ็ด นั่นน่ะ
มาตอนแรกแผลมันก็ดีๆอยู่หั่นแหละค่อยว่ามันเป็นน้ำไปถึงน้ำกับแผลมันฉีกน้ำ แบบคล้ายๆแบบเฮาบ่ได้พังงับพังงมมันนะแผลผ่าตัด
งบงามมันแต่ทำอีท
พังงับ
มันก็ย่าง
ภาษาว่าพังงับ
เฮาบ่ได้อันนี้เนาะ
ภาษาไทยเนาะ
พังงับพังงม
แบบภาษาลาวพะงบพะงำ
อ่านดีๆเด้อตกน้ำเด้ออ่าน
เอาโลด
เอานะบ่าวอิ่มแล้วบ่
มันทุน
มันกินหลายเนาะยามแลง โลโลหุ่น
มันคิดว่าเฮาบ่ได้เบิ่งมันดีตอนนี้เท่านั้นเนาะ เฮาก็บ่มีประสบการณ์เลยบ่ฮู้ว่าเบิ่งมันจังได
เป๊ปซี่
เพิ่นก็บ่ได้บอกเนี่ยนะคันเพิ่นบอกว่า
เป๊ปซี่
ไม่อยาก
ดูแลมันดีๆแบบนี้เนาะเฮาก็สิได้
บ่ไม่กินนะ
เบิ่งดี
เจ้าจังสัน
ผัวเจ้าอยากว่าซะ
อยากห้าสิบเอง มันบ่ได้ยากนะไปซื้อซื้อ
มาเด้อพี่น้องกินหมูกระทะมื้อนี้
เว้ยเฮ้ย
พี่น้อง
ลูกแบบสิบ่
ป้าแมง
เอาจอกมาใส่ติ
เงียบเงาเนาะ
อีแม่ก็
มื้ออื่น
มื้ออื่นมาแล้วมา
มามื้ออื่นบ่
ที่แปดบ่แม่นบ่มื้ออื่น
มื้ออื่นเท่าไหร่มันดีเท่าไหร่
ยี่สิบแปด
มื้อเช้าแปดแล้วว่าเราติดใจบ่จักว่าสิต่ออีกเดือนหนึง
โอ้
เดือนที่สามก็สิได้ภูมิข่าวไปเลย ดูแลกันเองด้วยลูกเด้อ
แม่ก็พอไปเลย
เออพ่อกับแม่ไปได้ หมองสงบแหละลูก
สงบแหละ
เบิ่งกันเอาเด้อ เฮ็ดได้เฮาสิบ่ไห้บ่ฮือบ่ไห้ดอก
เออบ่ให้หรือสิห้อง
อยู่
ห้องดีใจเย้
เละเฮือนนี่เละ
เพื่อนนี่เป็นของคอยเหรอ
เออ คือกันสิจังไดเนาะก็สิเศร้าๆเนี่ยแล้วเนาะแม่ก็พอไปอยู่เนาะ แลงมาก็มีแต่เปิดฝาซีก็เห็นกับเขาโลดเนาะ แม่ก็บอกว่าอยู่ เฮ็ดกินเองก็มี
ไปไปซื้อก็ถือผักบกมาแล้ว
ไปซื้อจะได้ตัวมันอันนี้ที่ตัวมันเดือหั่นติแม่นบ่เดือแต่ว่าอันนี้
ก็เราสิซื้อมาเฮ็ดหมูกระทะกินหั่นล่ะน่ะบ่าวสุก แต่ว่ากินแต่มื้อหั้นมื้อวานนี่พอดีซื้อหม้อฮ้อนมา
โอ้มาตำกัน
แม่นก็เลยเราก็เลยมาตำกันก็มากินนำกันว่ามื้อนี้มาก็เลยเฮ็ดหมูกระทะ
ก็เลยเดือเนาะ
ถ้ามันบ่สุกมันอันนี้บ่ได้
มันบ่เป็นตาเลาะซื้อของนะช่วงเว้นๆน่ะแดดแต่ว่าคันบ่มีหมวกกันน็อกบ่หน้าข้อยเห็นบ่แกะกินคือหมูกรอบเลยความร้อนของมัน
ความร้อนมื้อนี้แหละ
เนาะ ถนนบ้านเฮา
สะท้อนขึ้นมาแบบเฮ้ยก็มีแต่ลิงมาเฮือนอย่างเดียวนะ คันกดรีโมทแอร์ได้อยู่พุ่นข่อยสิกดไว้พี่แต่ข่อยสิแล่นเข้าห้องเลยนะ
คือว่าจะเก่งอันนี้ได้แบบว่าขับมาหลายปานนี้ เพราะว่ารถอะซาเล้งมันเอียงข้างนะมันต้องครึ่งแบบข้างเดียวนะปวดแขนขนาด
กับรถรถซาเล้งพ่อแล้วบ่ได้ตีคอล็อกเข้าพร้อมเด้ คอมันก็อ่อนแม่นบ่
แม่น
ถ้าเราตีล็อกเข้าไปแน่นๆนะ ตีแน่นๆนะปุ๊บมันสิบ่ดึงไปข้างเลยไป สิแล่นซื่อเลยรถซาเล้งฮะคันเราเฮ็ดดีๆคันขี่จังซี่ตาย
ลูกอันนั้นมันก็ยังอยู่บ่
สุก
ลูกบ้านมันเขาเปลี่ยนบ่
ข่อยกั้นน้ำตัวหั่นแหละข่อยลืมเปลี่ยน มีหม่องเปลี่ยนกับอีโตนหมานำฟ้าวมา มันร้อน
ยังไม่ครับ
อันที่เขาขี่ไกลๆได้หั่นเขาล็อกคอรถเด้อหั่น เขาตีคอรถให้มันแน่น มันขี่ไกลได้
เคยเคยขับก็เหลือวันเทือนหนึ่งมาแต่เสียมาหาโอ้เปลี่ยนจนเปลี่ยนกันครับบ่ไหว
โอ้ข่อยจน
ปวดแขน
ปวดเบิดทันนะ พี่พ่อได้ครับไปซื้อลูกชิ้นประจำ
บ่เอาอันนั้นปุ๊บอันนั้นกินเลยนะ
ซื้อลูกชิ้นอยู่
รถเราอาจจะบ่เป็นจังซี่ รถเราอาจจะล็อกคอให้มันแน่น
แล้วเราก็ ก็ คล้ายๆกันหั่นแหละซาเล้ง
หรือว่าซินเนาะ ความซินมากกว่าเนาะ
ก็จะ
ชิ้นนี่เราก็ค่อยขี่นะเราก็บ่ได้ขี่ไว ขี่ช้า
ข่อยขับเบื้องซ้ายได้อยู่บ้าน ดันดึง ทางนี้เบิ้ล อันนี้ทางดันทางเบิ้ล <laughs> เอาเอาคือสังเกตว่างอทางดันพร้อมเบิ้ลพร้อม
แม่นนั่นแหละ
แม่นบ่พ่วงข้างนี้เนาะคันทางพูดปุ๊บมันดันข้างนี้มันเบิ้ลข้างนี้เนาะพ่วงมันอยู่ฝั่งนี้เนาะ
ๆเออ
แม่นบ่ดัน เบิ้ลข้างนี้
เอาข้าวติ๊กเอา
เออข่อยได้เอาข้าวนิกมาอย่าง
เอาข้าวติ๊ก
ข้าวนิกมานำทาง
แล้วก็ซอยไปหน่อยมันติด เหมือนมันแกงแห้งไปไหน
ลูกปืนสเตอร์กระแตกว่าท่าน
มาหอดบะเจ๊เนาะ
เออ สิลงแต่ข้างทางอยู่เลยแซงสิบล้อแซงแต่ละเทื่อเพราะว่าคือที่สั้นลงข้างทาง ลมมันตีฮะ
ก็เห็นขี่รถซาเล้งไปเนาะ
ใส่เบิ่งบรรยากาศ
ไปน้ำ
เปลี่ยนเขา
เอาไปยังไงไปเรียนครับ
ไปได้หลายคนที่ดอกนะ
ไปอันนั้นดิ เอาไปโพสต์น้ำพระสงกรานต์
เด้อพี่น้อง บรรยากาศ ยามแลง
จะจะยา
ศาลาเฮา ติดดอดไฟอันนั้นสีเหลืองพี่น้อง
สงกรานต์ไปว่าบ้านข่อย
สงกรานต์บ่
ไปพาไปหาแห่พระอ้อมบ้าน
ไปไปบางปี
ไปพี่น้องเดี๋ยวบ่าวน้อยก็สิเก็บภาพบรรยากาศไปเพียงส่ำนี้เด้อ
สิบสี่สิบห้าแล้ว
เจอกันคลิปหน้าพุ่นแหละ
สิบแปดสิบเก้าเริ่ม
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่มาติดตามรับชมเนาะ
ข่อยบ้านข่อย
ฝากคอมเมนต์อัน
บ้าน
เกี่ยวกับหมาให้บ่าวน้อย ฟังอีกเด้อพี่น้องว่าใครมีประสบการณ์เรื่องนี้รักษาอันแผลมัน
เป็นงานแบบคล้ายๆเขาจัดงาน
เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดให้มัน
กินเขาครับ
อ่าหายดีเนาะแต่มามื้อนี้เฮาก็ล้างแผลให้มันเด้อทายาคักแน่
เกลือก็ปิ่นถิ่นก็แบบ
ภาวนาภาวนาให้มันเซาไวๆเนาะ
ส่วนมากสิเป็นแห่พระ
ก็สิเป็นประสบการณ์ อีกครั้ง จ้ะเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ